สวัสดีครับ สวัสดีบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ นี่ครับ แต่ก่อนรถ
เฮ็ดจั่งใด
รถกับข้าวประจำครับแต่ก่อน
สบายดีบ่
คือเก่าเลย
แต่ก่อนรถรถกับข้าวเพิ่นมาจอดประจำนี่ครับคันแรกก่อนสิเข้าบ้านครับ นี่ครับขาประจำ
มะม่วง
ตอนนี้บ่เห็นหน้าโดน เพราะว่าบ่ได้อยู่บ้าน
บ่เห็นอยู่เลยเดี๋ยวนี้
โถ่เอ้ยมันก็ตามมันหลาย
อู้แล่นไปลัดอยู่พุ่นซุมื้อนี้
อืม เอาบักม่วงสองถุง
แต่ก่อนก็สิมาจอดอยู่นี่แหละครับ ยามมื้อเช้า มาปลุกแต่เช้า
กลับเมื่อใด
แต่วันที่แปด
อ๋อ มาดนนะรอบนี้
โอ้ยให้พักแหน่เถอะ
<laughs> ไปอย่างเดียวแล้ว
อืม ไม่ อืม
ครับ
อุ๋งอิ๋งกินหยังวะ
โด โดคือตื่นแต่เช้าแต่
ถุงหนึ่ง
เอาจริงนำบ่
โอ้เจ้าโด
โดต้องมาตรวจตายาม
โด ลาดตระเวนได้โด
องครักษ์
เดี๋ยวโด
โลพี่บ้า โลพี่บ้า
ว่าแต่มันสิบ่ใหญ่สูงกว่านี้บ่หมาตัวนี้
โดดีไดบ่ฮู้ไล่ไล่รถไล่หยังนี่โด
ย
ขนเงาได้โดงามนะ แต่กี้
อีน้อยมันกินหยังดีเนาะ
แต่กี้มาจอดประจำเนาะ
<laughs> มาแต่เช้าแล้ว
มาแต่เช้าหน้าฝนหน้าหนาวมาจอดอยู่นี่แหละคันแรกก่อนสิเข้าหมู่บ้าน เจ้าแรก
เอาขนม เอาให้ซื้อใส่
แหน่บ่เบิ่งบักโดมานอนเบิ่งเบิ่ง
นมส้มนั่น ได้เขากิน
เบิ่ง
จานหนึ่งเนาะ
อืม
มันหูความได้บักโด
อืม จ้างละสองอัน
เอาสอง
บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ นกกำลังฮ้อง
นกหยังกำลังฮ้อง
นกมันตื่นเด้ยามมื้อเช้า
แถวพุ่นฝนตกหนซ้ำแถวบ้านเรานี่
ใส่ยุงเห็นบ่
อ่า
ตกแน่บ่ตกแน่ล่ะ
นั่นเด้บักม่วงเอาบ่นั่นบักม่วงส้มนี่
พอแล้ว
เอาล่ะบ่
อืม ลองกอง
ไปตลาดมาแล้วเด้นี่รอบหนึ่ง
มา ไปพายุนี่บ่
ตลาดในเมือง
อ๋อ
นี่บักซีดานี่ ว่า
ครับ
บักซีดา
จักถุงครับ ถุงหนึ่งบ่
อืม
ถุงไหน
นั่นล่ะ
ตัวนี้บ่
อืม ที่เจ้าว่า
ร้อยสี่สิบบาท ครับผม
จั่งใดอยู่นำบ้านเราขายดีอยู่บ่ลูก
ก็เรื่อยๆอยู่เดะ
ว่าได้ไปขายยำคือเก่าบ่
แต่ช่วงนี้อยาก บ่ได้ไปเลยมันยากแรง
ยากอิหยังเป็น
ผู้เฒ่าก็เอานี่เอานั่นมาให้เลี้ยงหลายอย่าง
โอ้
โดโดโด โดนยางน้ำหลังเลย ครับพออาจิตานอน <laughs> สุดยอดเลยหมองนอนพออาจิตาเนี่ย บน พ่อลุง
โอ้ยต้องตาม
พ่อลุงพ่อไก่ พ่อไก่นอนนี่
เอาออกมาไปไว้ไส
ไว้เตียง ไว้เถียงนี่ติ เอายาเส้นเอา
ตูหรู
หมากออกมา
บักโดมันกับตูรูมันถือกันบ่
มันบ่กัดกันคือตะกี้
บ่
แต่เวลามันกินอาหาร
แต่เวลากินไผก็จะไก่โดน
อย่าไปไก่มัน
บักน้อยๆก็บ่เว้น
โดมันสิดื้อแต่ยาม
ไปเสดิร์ดหลายเทื่อละ
หิว
เดี๋ยวพ่อมาปาท่องโก๋ข้างหลัง
เอามันมีปลาอิหยังนี่
ปลาใน
ปลาในบ่ คือบ่ปลาตะเพียนเอาปลาในมาปล่อยหยังวะ
ปลาตะเพียนก็มี
ปลาตะเพียนก็มี
บ่
ปลาตะเพียนปลาปลาตะเพียนมันสิกินบัว
ปลาลูกคอกมีบ่
กินเบิดซุอย่างปลาลูกคอกก็มี อันนี้ อันนี้นี่ปลาตะเพียน แล้วสิมีปลาอิหยังก็ปลานวลจันทร์
แต่ว่าให้มันเป็นสีสี
ปลาทับทิมแล้วก็ปลานิลสูตรนี้เด้สูตรสูตรนี้ปล่อยออกจากกระชัง แต่ว่าปลาในนั่นตัวส้มๆใหญ่ๆพู้น ไอ้พี่สุวินเอามาให้หกโตโตส่ำฝ่ามือนี่ล่ะ
ตัวสีทองๆอิหยังน่ะ
เออ สี ส้มทอง
บ่
งามพู้นมันขึ้นน้ำอยู่นี่มันขึ้นแบบนี้แสดงว่าออกซิเจนน้อยเดะนี่ มันต้องเปิดน้ำให้มัน
เปิดน้ำพุให้มัน
เออมันมีออกซิเจน น้ำลดเร็วแรง
ทางลง
น้ำลดเร็วแรงเลยนี่ มื้อฝนตกแรงๆนั่น ท่วมน้ำพุอันนี้เด้
มามาแล้วน้ำพุมาแล้ว
แป๊บเดียวลดลง น้ำพุลอยเลย โดนี่ก็มาเยี่ยมจอบไปกบ
โดโดจอบกบบ่โอ้น่ะเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วมันจอบหยัง
โดมาเยี่ยมจอบไปกบ โด
มันเป็นคล้ายๆเรื่อง
หือหือบ่แม่นแนวกินดอก ยินกบเก็บกบเก็บหม้องนั้นบ่ได้เลย เอาบ่แม่นแนวกินอยู่เลย
ใบบักขามอ่อนเป็นตาต้มไก่เนาะ
หลายใส่ตกใจเอกลักษณ์
โอ้ใบบักขามอ่อนงามครับ
อืม โอเค คือ
ดุกดิกไปไสน่ะ มันเปื้อนบ่
โอ้รถพ่อลุง
เปื้อนน้ำมันเปื้อนน้ำมัน
เอาไว้บ่ได้
หน้าตามันเป็นตานี่เนาะตาซังเนาะ
นี่เป็นตาสั่งคือหยังนี่ หยังดิ เป็นตาสั่งคือหยังหาหม้องให้เล่นก็บ่ได้
มันใหญ่กว่าเก่าหลายเลยเนาะ
เออ กระโดดใส่โดแต่ละเทื่อจน โดง่ายหลังได้หยอกกัน โดบ่อยากเล่นนำพอหานาทีจักเทื่อ
เอาเอาบุญบุญกฐินเพิ่นเพิ่นอันนั้นบ่
อะไรครับ
บ่เพิ่นว่าสิ
เปลี่ยนเตียงก่อน
ตลาดแต่ที่ สองเที่ย ที่คือพวกนี้สิ
เอาออกกันแล้ว
คือหัวหมูต้มไก่หมู ไม่เจีย
มีหยังแหน่อันนี้ของไผ
ดุกดิกดุกดิกดุกดิกมานี่ดุกดิกมานี่
มันเยอะมันก็เลยก่อน
ดื้อบ่ดุกดิก ดิกดุกดิกดุกดิกดุกดิก
หลังที่เราหน้าบอกเอาเลย
ดุกดิก น่ะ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 
เราไม่มีอะไรกับต้มไก่ต่อ เพราะว่าแกมันเบิด
ได้แก้วบันจาน
เดี๋ยวมันจะไปไปอยู่ทั้งสองหลัง
เออ
อืม
อากาศบริสุทธิ์ครับ หลังจากที่อยู่กรุงเทพ โดนเติบ
มันจะไป ใส่
บรรยากาศ
แล้วหมัก
ท้องทุ่งนาครับ
ใส่ แบบนี้ ที่มันไม่เปื้อนเราก็เฮ็ดได้อยู่
สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ พบกันใหม่
เชื่อ
คลิปหน้าครับ กับช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ สวัสดีครับ